แจกพิกัดก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกฟิวชั่น ที่หลายคนแนะนำกันให้ไปลองกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองสยาม
แล้วอยู่
สาขาสุทธิพรซอย2นี่เองการร้านดูดีมีเมนูเด็ดๆให้เลือกเพียบ
บรรยากาศ เริ่มกันด้วย
ชุดหม้อไฟหมูถั่วงอกผักบุ้งลวกพอดีทาน เพิ่มความเบิกบานด้วยเนื้อหมูตับหมูและลูกชิ้นความฟินด้วยน้ำตกร้อนๆราดตามลงไปพร้อมเส้นลวกสี่อย่างที่เราเลือกได้ที่อุด้งหมาล่าน้ำตกที่โคตรจะฟิวชั่นพริกหมาล่าสูตรลับของร้านนั้นทำเอง
เติม เสิร์ฟ ไปตอน
100% ประสานรสชาติไทยจีนได้อย่างลงตัวต่อเนื้อวากิวนุ่มๆ
ไป
จุ่มซุปก๋วยเตี๋ยวพอสุกกลายเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวพรีเมียม อย่างนี้นี่เองหมูจัดให้ทุกจานสำราญกันสุดๆ
แคบหมู
เอ้าพร้อมจะชิมกันหรือยังกันใน
ไปชิม
3 2 1
ชุดหมูลวกจิ้มเนื้อหมูชิ้นหั่นบางพอดีคำหม่ำพร้อมน้ำจิ้มเปรี้ยวนำหวานเผ็ดตามกำลังดี ส่วนลูกชิ้นผักลวกก็จัดมาเต็มที่ให้อิ่มกันก๋วยเตี๋ยวเรือ
กันเรือน้ำตกวากิวพรีเมียมเนื้อวากิวนุ่มๆชิ้นใหญ่เต็มคำใส่ปากเคี้ยวปุ๊บกลิ่นเนื้อหอมๆกับน้ำซุปหวานๆละลายในปากฉ่ำๆอร่อยฟิ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
นเรือน้ำตกหมาล่าเจ้าแรกในไทยที่ใครไม่ชิมถือว่าพลาดอุด้งเหนียวนุ่มชุ่มน้ำซุปน้ำตกหมาล่าเวลาหม้อไฟกันสักทีลองชิมตับลวกพอดีอะโคตรได้ลวกมาพอดีมี4สไตล์เมนูนี้ชื่อหม้อไฟหมูอย่าพลาดกันแล้วรออะไร
ได้ ลอง เต้น เม รู้
save ไว้แล้วไปลองกันทั้ง6สาขาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองสยาม